สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดิน ไปที่น้ำตกเจ็ดคตกันนะคะ อันนี้จะเป็นทางเดินเข้าป่านะคะ เรานี่ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการเดินป่าดูธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำตกเจ็ดคตมันจะสวยแค่ไหนไปกัน
กอใหญ่กอใหญ่สีเขียว
เรามาถึงทางเข้าแล้วนะคะ เป็นป่าจริงๆนะคะทุกคน แต่ต้นไม้ก็จะบังแสงแดดนะคะ เราจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ จะมี ไอเย็นๆตลอดเวลานะคะ เวลาเดิน โหป่าจริงอะ ต้องค่อยๆเดินนะคะ ดูทางเดินดีๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็จะมีเป็นบางช่วง เราก็อาจจะรื่น
ระวังนะ ระวัง
เหยียบอะไรอ่ะ โอ้รังมดนะคะ ต้องระวังนิดนึง อีก 520 เมตรนะคะ จะถึง น้ำตกเจ็ดคตเหนือนะคะ เราก็อาจจะเดินมาครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ยังเป็นป่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงธรรมชาติ มีเสียงนกนะคะ เงียบสงบ เวลาเดินนะคะ ก็จะได้ยินเสียงพวกนี้มาก เราต้องเดินหลายๆคนนะคะ ถึงจะสนุก ถ้าเกิดเดินคนเดียวมันก็จะแบบ น่ากลัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถึงแล้วเราจะรีวิวน้ำตกให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ทุกคนเราได้ยินเสียงน้ำแล้ว ข้างหน้าจะต้องเป็นน้ำตกแน่นอน ไปลุยกัน เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคาน คาแชคานทะลกนั่งมันออกมาให้หมดทะลกนั่งมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย เรามาเจอเห็ดแชมเปญนะคะ เห็ดสีแดง จะขึ้นตาม พวกขอนไม้นะคะ แบบอากาศชื้นนิดนึง นักเดินทางเขาบอกว่าเห็ดนี้หายากนะคะ แบบหาดูได้ยากอะไรอย่างนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดทาง ลงทางไหนวะ ทางไปน้ำตกนะคะ ทางก็จะชันลงนิดนึง นี่เราเจอน้ำตกแล้วทุกคน เราเจอน้ำตกแล้ว เฮ้ย ถ้าเราเดินป่าแล้วเราได้ยินเสียงน้ำนะคะ มันใกล้แล้วแหละ หุยน่าเล่นน่า เล่นตรงไหนดี ถึงแล้ว ถึงแล้วเล่นน้ำกันทุกคน ที่นี่นะคะมีน้ำตก หลายหลายเจ็ดคตนะคะ แต่ว่าเราน่าจะมาอยู่ที่จุดแรกกันก่อนนะคะ น้ำตกเจ็ดคตเหนือ แต่เราก็น่าจะ อยู่ที่เจ็ด เหนือนะคะ เดี๋ยวเราจะมีธุระต่อไป เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำที่นี่กันก่อนนะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการกลับแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปธุระต่อนะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะกางเต็นท์นะคะ มากางที่สระบุรีนะคะ น้ำตกเจ็ดคตได้นะคะ เป็นอุทยานมีพื้นที่เยอะมาก นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ชิลๆเลยมากาง แล้วก็มีสถานที่ ปั่นจักรยานแล้วก็เดินป่านะคะ มาน้ำตกเจ็ดคตนะคะ เดี๋ยวเราทำการ เดินกลับไปที่ รถแล้วก็อาบน้ำนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บิวและแจ็คลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ